สวัสดีค่ะ EP ที่ 7เลิกทำดีกว่าเนาะ EP ที่ 7นะคะ บทเรียน Lesson number 7 ค่ะ ทำไม คุณเป็นใคร โอ้โห อุ้ยขอโทษค่ะเตะ ขาไปโดน I am sorry ถ้วย ผู้หญิง มือสองเหรอคะ ถามว่ามือสองเหรอ มือสองเหรอคะ อยากรู้อยากรู้ ไม่ใช่ โอเค พระเป็นพระ ไม่ใช่ผู้หญิงอะไม่ใช่มือสองปกติจะเป็นมือสองใช่ปะแต่พอถามท่านว่าใช่ไหม ก็เป็นบุคคลนี้ออกมา แล้วก็เป็นบุคคลนี้ออกมาก็ ดูไปแล้ว เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่า ถามอีกรอบเพื่อความชัวร์ โอ้โหไพ่ High Priestess Queen the Empress โอ้โห เป็นผู้หญิงที่มีเซนส์ เป็นผู้หญิงที่เป็นลูกของพระแม่ธรณี คือ ต้องการอะไรอยากได้อะไรก็ คือใช้จิตเรียกเอาสื่อเอา คือถ้าผู้ชายคนไม่ดีเหรอเข้ามาก็คือจบแต่ปกติแล้วไพ่ใบนี้จะเป็น เหมือนแบบมือสองใช่ไหมแต่เผอิญพอ เราถามไปแล้วว่าใช่ไหมท่านบอกว่าไม่ใช่ เป็นลูกของพระแม่ธรณี ลูกของพระแม่ธรณีก็ ลูกรักของพระแม่ธรณีก็คือ อันนี้ก็ ธาตุดินใช่ปะก็ใช่คนเดียวกัน น้ำกับดิน เข้ากันแล้วรวย ไม่รู้เรื่องครับท่านรวยแบบ คือรวยไม่รู้เรื่องอ่ะ เอาจริงๆนะดินกับน้ำเข้ากันไงเห็นไหมเวลาดินใช่ปะเราเทน้ำลงไปใช่ปะซึมแล้วก็เข้าด้วยกันใช่ปะแล้วถ้าอากาศเราเทน้ำอ่ะเกิดอะไรขึ้นไม่เกิดประโยชน์ เปรียบเทียบใช่ไหม อันนี้เรื่องจริงนะอุดมสมบูรณ์รวยไม่รู้เรื่องค่ะจะได้อะไร ขอ ใช้จิตขอเอาได้หมด ถามว่าทำไมขอได้หมดเพราะว่าแต้มบุญเขาถึงแล้วค่ะ อันนี้ไม่ได้มโนไปเองนะคือ ท่านสื่อมา คนเราแต้มบุญไม่เหมือนกันใช่ปะ ก็อยู่ที่ว่าบุญเราสร้างมา ประมาณไหนแต้มบุญเราได้ประมาณนั้นก็คือ บุญบารมีของเราเนาะแต่ด้วยกับคนเนี้ยเข้ากันไม่ได้เลยอ่ะคนหนึ่งแบบ ไอ้คนหนึ่งแบบดูดิชีวิตไปทางศีลทางธรรมใช่ไหม คือแบบเป็นคนจิตใจดีด้วยเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันมีน้ำจิตน้ำใจแล้วก็ คือ ชอบแบบ คือ เฮลใจคนอื่นใช่ปะปลอบโยนคนอื่นอะไรเงี้ยน้ำจิตน้ำใจดี เราก็ลืมคนนั้นไปดูผู้ชายคนนี้ดิ ยืนมองถ้วยแบบคนละถ้วยเห็นไหมอันนี้คือแบบ สิ่งจอมปลอม เห็นแต่มองเห็นแต่สิ่งจอมปลอมไม่เห็นความจริงของโลกแบบสมมุติอะไรเงี้ย มีแต่ ติดอยู่กับอะไรไม่รู้อะลูกตาคือ ต้องแกะลูกตาออกแล้วก็เปลี่ยนลูกตาใหม่ <laughs> ประมาณนั้นแต่เป็นคนนี้เหรอคนละขั้วดูสิ จ้า เห็นไหมคือการกระทำความประพฤติคือคนละขั้วไปเลย อันนี้ก็คือไปทางสายธรรมะ ใช่ไหม อันนี้ก็ไปทาง The Devil นี่ละ คนละขั้วเอ้ยต้องแบบนี้สิ นั่นแหละ ยังอยู่ในโคลนตมอยู่เลยคนเนี้ย ไม่รู้จะตื่นวันไหนหรอกไม่รู้แต่คนนี้เขาตื่นแล้วเนี่ยรวยด้วยเนี่ย แล้วอยู่คนเดียวแล้วรวยแล้วผู้ชายก็คือ โอ้โห ผู้ชายนี่โอ้โหตาต่ำ บุคคลนี้นะ คือ คนที่เป็นครอบครัวมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าบุคคลนี้คือเป็นคนที่ ทำอะไรได้แบบ มหัศจรรย์ได้อะไรเงี้ยเพิ่งมารู้ตอนเขาไปแล้วอะไรเงี้ย ก็คือเพราะว่าบุคคลนี้เขาอยู่ด้วยใช่ไหม ทำไมเขาถึงชีวิตทุกอย่างเขาดีเพราะว่า เขาได้บุคคลเนี้ยเสริมหนุนดวงแต่เขาไม่รู้แต่ผู้หญิงคนนี้คิดว่าผู้ชายเป็นคนหนุนดวงเขา แต่ท้ายที่สุดแล้วพอเกิดเหตุการณ์บางอย่าง ท้ายที่สุดแล้ว เขาถึงรู้ว่า ตัวเขาเองเป็นคนหนุนดวงผู้ชาย ก็สิ่งไม่เสมอกันก็คือจบต่อให้เป็นคู่แท้ก็จบ แล้วก็เขาก็จะไปเจอคู่ที่ เท่าเทียมกับเขา ก็คือบุญที่เขาสร้างบุญมาใช่ปะก็คือเขาจะเจอคนที่บุญเสมอกันนะศีลเสมอกัน เจอแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้วไม่ได้โกหกนะมาแล้ว แต่อยู่ไหนไม่รู้ อาริมานะท่านหนูรออยู่ ใครไม่รู้แหละ ดวงใครไม่รู้แหละขอด้วยคนนะคะ ขอแจมด้วยคนคือมาแล้ว นี่เนี่ยมาแล้วเนี่ย ใช้จิตเรียกได้หมด โอ้โหรวยด้วยรวยโอ้โหไม่รวยไงแล้วลูกรักพระแม่ธรณีด้วยโอ้โหไม่ต้องห่วงครับ เขาบอกเขาเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาและพระแม่ธรณีก็คือเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาด้วยก็คือโอ้โห ลูกฉันห้ามแตะนี่นะ ที่ท่านสื่อด้วยนะ ลูกรักของฉันห้ามแตะ โอ้โหขนลุก โอ้ยคนหัวลุก ห่วงมากรักมาก คนดีท่านก็ปกป้องมาเนาะ คนอยู่ในศีลในธรรมเนาะท่านก็ดูแลปกปักรักษา โอ้ลูกรักเลยครับบุคคลนี้ ห่วงมากห้ามทำอะไรลูกฉันนะ ทำไม่ดีเลยโอ้โห ห้ามแตะเด็ดขาดเลยนะลูกรักเนี่ย เอาไม่ได้พูดเลยนะคะ ท่านสื่อมาแบบนี้เนาะก็ที่เราเรียนมาใช่ปะ ครับผม ถ้าไม่เชื่อนะไปเรียนนะครับโหราศาสตร์ไทยนะครับผม นะครับผม สวัสดีค่ะ